อักษรกลางคำเป็น ตูกลางคอเป็นค่ะเนาะอ่าตึกเป็นในแม่กงอยู่ค่ะเนาะก็ไหมเขามาอ่านจำกันค่ะเนาะอ่าตัวกลางคอเป็นในตัวกลางในได้ในมันตีไรตั้งหาเสียงค่ะเนาะตีไรตั้งสามัญไม่เอกไม่โทไม่ตรีไม่จัตวาในหาเสียงค่ะเนาะก็หมายความอ่านซ้อมกันค่ะเนาะกอางอกลางกอางอกลางไม่เอกกลางกอางอกลางไม่โทก้างกอางอกลางไม่ตรีกลางกอางอกลางไม่จัตวากลางกลางกลางก้างกลางกลางจออางอจางจออางอจางไม่เอกจางจออางอจางไม่โทจ้างจออางอจางไม่ตรีจางจออางอจางไม่จัตวาจางจางจางจ้างจางจางดออางอดางดออางอดางไม่เอกดางดออางอดางไม่โทตั้งดออางอดางไม่ตรีดางดออางอดางไม่จัตวาดาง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  ตออางอตางตออางอตางไม่เอกตางตออางอตางไม่โทตั้งตออางอตางไม่ตรีตังดออางอตางไม่จัตวาตางตางอ๋อตาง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 ปออางอปางปออางอปางไม่เอกปางปออางอปางไม่โทป้างปออางอปางไม่ตรีปางปออางอปางไม่จัตวาปาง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 ออาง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 ไม่เอกอ่างออางออางไม่โทอ้างออางออางไม่ตรีอ้างออางออางไม่จัตวาอ่าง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 นะคะเนาะเอาค่ะเห็นก่อนจำกันเลยค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าอย่าไปลืมอ่ากดไลค์กดแชร์บันครัวค่ะเนาะหนังเฮาบ่ได้เป็นแฮงใจใครคงสร้างบันวิดีโอจังไหนปันลูกเขียนคอนนำนั่นนะคะเนาะอ๋อค่ะหมายสูงค่ะ